อ่า นี่เราก็มาถึงมหาวิทยาลัยศิลปากรวิทยาเขตเพชรบุรีอ่า
ใช่ครับ ใช่มาถึงละ
เราก็เดินทางมาถึงละ
อืมแล้ว เราเดินทางมาถึงแล้วน้องเขามาไงอ่ะเขาไม่มีเข็มทิศน่ะ
เออ แต่ก่อนจะเอาเข็มทิศมารูดซิปก่อนไหม เอ้ย ไม่ต้องห่วงเรื่องการเดินทาง
อ่า
อ่าเรามีวิธีการเดินทางมาฝากโอเคอ่ะเดี๋ยวไปดูวิธีการเดินทางก่อนไหม
อ่า ไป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 
ไปดูวิธีการเดินทางก่อนดีกว่า
อ่า
เดินไปทางหมอชิดเนี่ยตามรางรถไฟฟ้าไปเลยลง อันนี้คือไป ศิลปากรได้เลยไหมครับ ซื้อตั๋วที่นี่ ตรง มันเท่าไหร่ครับ ห้าสิบ ใช้เวลาเดินทาง สามใบเลยก็ได้ครับเลื่อนมาอีกสองใบ ไม่ยากแล้วต่อไปนี่ยังไงต่อไปดีวะ
นั่นเด็
คือเราก็ไม่เคยมาเนาะ
เราก็ ใช่ใช่เราเรียนอยู่ที่บางรักกันตลอดเลย
เออ ก็เพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกันเนี่ย ทำไงอย่างเงี้ยไปไหนถูกอ่ะ
เรา ไม่สามารถเดินไปที่ไหนได้หรอก เพราะว่าเราไม่ได้เรียนที่นี่ถูกไหม
อ่า
อ่า
คนที่จะพาเราไปได้อะเขาต้องเป็นนักศึกษาที่นี่ เดี๋ยวขอเชิญ พี่ไว้ซอสครีมและพี่ไข่ข้นครับ
อันนี้ก็เป็น
นี่ก็เป็นพี่ไข่ข้นนะ
อ่า
กับพี่ไวท์ซอสครีม
ให้พี่เขาแนะนำตัวดีกว่าเพราะว่าไม่แน่ใจชื่อเขา
อ่าพี่แนะนำตัวก่อน โอเค
อ่าชื่อจริงนะครับก็ชื่อสุพนัทติชนะนะครับชื่อในคณะชื่อทรงสมัยครับ
ชื่อในคณะ อ่า
ก็ชื่อจริงนะคะ ชื่อภัทราพรมานะสิทธิ์ค่ะ ชื่อในขณะชื่อโปรตีนไข่ค่ะ
เอา
อ๋อ
อ๋อโปรตีนไข่
เอาไข่
โปรตีนไข่
แล้วมึงบอกไข่ตุ๋น
ข้น โอ้คือให้พี่แนะนำดีกว่าตรงนี้คือ
อ๋อตรงเนี้ย
เรายืนอยู่ตรงไหนของมหาลัยครับเนี่ย
อ่าถ้าเกิดข้างหลังเราเนี่ยก็จะเขาจะเรียกกันว่าลานประติมากรรมนะครับแต่ว่าถ้าคนในมอเราเนี่ยก็จะเรียกกันว่าลานเทเล
อ่า
เทเลทับบี้อะไรเงี้ยเหมือนเหมือนเวลาลองสังเกตดูก็ได้ว่ามันจะเป็นพุ่มๆอะไรเงี้ย
อ๋อเป็นเป็นเนิน
อ่าเออ
แล้วโผล่ขึ้นมาไง
อ๋อ
เทเลทับบี้อะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วชื่อจริงๆแล้วมันคือชื่อลานประติมากรรม
อ่าอ่าอ่า อ่า
ครับส่วนข้างหน้าของเราเนี่ยคือพระพิฆเนศเออองค์พระพิฆเนศดีกว่าองค์
อ่า องค์พระพิฆเนศ
องค์พระพิฆเนศ
พระพิฆเนศใช่ไหมครับนั่นแหละครับ
ใช่ ก็คือองค์พระพิฆเนศของเราเนี่ยใช่ไหมมันเป็นเหมือนสัญลักษณ์ที่แบบใหญ่ที่สุดในของเนี่ยวิทยาเขตเพชรบุรีใช่ไหม
ใช่สามวิทยาเขตเราใหญ่สุดแล้ว
คือเข้ามาเราก็เห็นองค์พระพิฆเนศก่อนเด็กทุกคนที่เรียนที่เนี่ยก็แบบจะมาเคารพกันตลอดเดี๋ยวบอกว่าอย่างอาก็แบบว่าฝากตัวเป็นศิษย์นะ
อ่า
อ่าใช่
ใช่ครับเดี๋ยวเราเข้ามาที่นี่เราก็ไปลองไปสักการะกันดีกว่า
อ่าไปสักการะพระ
อ่าสัก
อ๋อ
พิฆเนศ
หน่อยหนึ่ง
ใช่ครับ
อ่าโอเคครับ แล้วก็มาสักการะองค์พระพิฆเนศนะครับซึ่งเป็น สัญลักษณ์ประจำมหาวิทยาลัยศิลปากร
ใช่
ทุกๆสถานทุกๆวิทยาเขตเพื่อเป็นความเป็นสิริมงคลของผู้ที่มาที่นี่แล้วก็ของนักศึกษานะครับอ่ะก็มาที่นี่ก็ควรจะ
ใช่ครับ
หิวแล้วไม่
สักการะไว้
หิวแล้ว
เราต้องกินข้าวที่นี่แน่เลย แต่ว่าเราก็ไม่รู้นะว่า
อ่า ใช่เพิ่งมา
ที่กินข้าวที่นี่อยู่ที่ไหนให้พี่ทรงสมัยและพี่โปรตีนไข่พาไปกินข้าวครับ
ถูกครับ
ไป
ได้ครับ
ไปครับ
ไป
ไปกิน
ไปเลย
เลย
ข้าวกัน
ครับ
ไป ตรงนี้ไป ตรงนี้คือที่ไหนฮะ
อ๋อที่นี่คืออาคารรวมสองเรียนรวมสองครับอืม
อ๋อเป็นเป็นโรงอาหารของอาคารนี้
ใช่เป็นโรงอาหารใช่ครับ
เวลาเปิดปิดก็ กี่โมงอะเจ็ดโมงก็เปิดแล้วนะแล้วก็ส่วนใหญ่ร้านอาหารอะที่มีก็บ่ายบ่ายสองก็จะเริ่มทยอยปิด
ใช่ ใช่ จริงอ่ะ
อ๋อ
ร้านอาหารนี่เป็นก๋วยเตี๋ยวเลย
กับที่นี่ก็จะเป็นอาหารอะไรข้าวมันไก่
ก็ข้าวมันไก่
ข้าวไก่ย่างอะไรอย่างเงี้ยครับแบบกินสะดวกสะดวก
อ๋อ
ราคาถูกด้วย
ง่ายๆ อืม
อืมราคาถูก
ใช่
ซึ่งมีที่มีที่นี่
ยี่สิบบาทอ่ะ
อะข้าวยี่สิบบาท
ใช่ยี่สิบบาท
ใช่ ข้าวก๋วยเตี๋ยวยี่สิบบาท
พิเศษยี่สิบห้าอย่างเงี้ยป่ะ
ใช่
ใช่เอ้ยได้เยอะด้วยนะแบบไม่ได้แบบยี่สิบบาทข้าวนี่นี่นี่น่าจะได้เยอะค่อนข้างเยอะอยู่
อ่า
จุกมากเลยอ่ะ
แล้ว
เอางี้แล้วถ้าสมมติว่าอยู่หอแล้วดึกๆหิวนี่ทำไงเนี่ยกินอะไร
โอ้จริงๆแล้วบอกอย่างที่บอกไงว่าที่นี่มีหลายที่โรงอาหารอะไรเงี้ยที่หอก็จะมีโรงอาหารอีกนะช่วงเช้าสมมติเราไม่อยากแบบมากินแถวเนี้ยแล้วก็แบบไปหาสั่งอาหารตามสั่งได้
อ๋อมีอะไรที่ อ่า อ๋อตื่นเช้ามากินข้างใต้หอได้เลย
ใช่ที่หอก็จะมีหอสองเงี้ย
ได้ เออโรงอาหารหอสอง
ก็จะมีอยู่ประมาณสี่ร้านร้านส้มตำร้านอาหารตามสั่งสปาเกตตี้อะไรเงี้ยเออเยอะแยะ
อืม ไม่อดอยากนะที่นี่
ไม่อยู่ที่นี่ไม่อดอยาก
ที่หอก็มีร้านอีก
ไม่อดอยาก
ใช่ตอนเย็นทำยังไงอะไรเงี้ยก็จะเป็นตรงข้ามหอเนี่ยก็จะมีตลาด
มีตลาดอีก
ใช่เขาเรียกว่าตลาดตลาดในมอจริงๆอ่ะกลับบ้านไป confirm ว่ากลับบ้านไปนะอ้วนทุกคนจริงๆกินทั้งวัน
อร่อยและถูกที่นี่
อ่า
กินตลอดแล้วคืออาหารแบบไม่แพงไงถูกถูกมากอะไรเงี้ย
แล้วที่นี่ก็คือเป็นเป็นที่เรียนด้วยใช่ป่ะเป็นโรงอาหารใต้ที่เรียน
ใช่ที่เรียนด้วยครับก็คือ
มีสองฝั่งเลย
ใช่ครับ
ที่เรียน คือ ไอ ซี ที ก็เรียนที่นี่คณะเราเรียนที่นี่
ใช่ เอางี้ดีกว่าเราก็แบ่งกันไปไว้อย่างนี้ว่า
อ่า
คือถ้าเรียนธรรมดาเรียนที่แบบว่าเป็นวิชาการหรือเป็นอะไรที่แบบไม่ต้องใช้คอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยอย่างหลายๆอย่างเงี้ยก็จะเรียนที่นี่ซะส่วนใหญ่เป็นแบบเป็นหลักเลยอะไรเงี้ย
อ่า วิชาการทั่วไป เรียนที่นี่ อ่า เป็นหลักอ่ะฮะ
ถ้าแลบเนี่ยก็จะมีอยู่หกแลบ
มีหกแลบ
ใช่หกแลบเลยอะไรเงี้ยก็ถ้าใน
อ่า หกแลบ
ใช่
เรื่องออกแบบหรือไอ้แบบในเรื่องกราฟิกหรือเรื่องงานอะไรเงี้ยก็จะจะได้อยู่ในใน
อ่า คอมพิวเตอร์อะไรพวกนี้
แลบหนึ่ง
ประมาณแลบหนึ่งแลบสองคือที่ตึกบริหาร
แลบสองคอมมันจะเยอะ
ใช่คอมเยอะแล้วก็ห้องค่อนข้างกว้างแล้วคอมสเปคค่อนข้างสูง
อืม ใช่
อ๋อ
ส่วนใหญ่ก็
ติดมีแอร์สบายใช่ไหม
อยู่กันแค่นี้แหละครับ
สบาย
สบายไม่
หลับสบาย
พอพอเรียนด้วยเค่รื่องพอรับรองรับพอนะ
ใช อืม
อ่าอ่า
มีแบบที่พักผ่อนบ้างไหมอะครับพี่
โหเยอะแยะเลย
มุมสวยๆอะไรเงี้ยเหรอ
โอ้
ใช่แล้ว
เยอะแยะเยอะแยะ
อากาศดีด้วย
พวกมุมสวยๆแล้วเรามันมีที่ไหนบ้างอ่ะที่
อืมมีมี ตอนนี้ก็มีสระสีพิลมเนาะ
ศศินพิลม
อ่ะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็เรียกบ่อปลาวาฬ
บอ บอประวาน
บ่อประวาน
เออ
มีประวาน
บ่อประวาน บ่อประวาน แล้วเราจะไปยังไงอ่ะพี่
ปั่นจักรที่นี่ปั่นจักรเพราะว่า
ปั่นจักร
จันจ้าบคืออะไรอ่ะ
ใช่มอนี่สีเขียว
พาหนะล่ะ
ปั่น
จักก็
จักร
ใช่จักรยาน
คือจักรยาน
จักรยาน
จักรยานอืม
อ่า
อ๋อ
โอเคงั้นเดี๋ยวไปเลยดีกว่าไม่เสียเวลา
ไป นะครับ
นะไปปั่นจักร
โอเค
โอเคครับไปเลยไป
ปั่นจักรเว้ยปั่นจักรเว้ย
เรียกเขาเรียกกันว่าจักนะ
อ่ะ
ไปเลย
ดิจัก
อ่ะไปไปไป
ดิจักรยาน อ่าโอเคฮะหลังจากที่เราคุยกันที่โรงอาหารไปแล้วตอนนี้พี่ทรงสมัยเขาก็จัดเตรียมจักรยานให้พวกเราพร้อมปั่นไปบึงโลมาแล้ว
บึงชบึงฉวากไม่ใช่
ไม่ใช่
บึงไอ้บ่อ
บ่อ
เอา
ประวาน
ประวานเออนั่นแหละบ่อประวานนะฮะ
ประวาน
อ่า
ก็เดี๋ยว เดี๋ยวให้พี่เขาปั่นให้พาชมแถวนี้สักรอบหนึ่งก่อนแล้วกันนะเพราะ
เออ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 
ได้เลยได้เลย
ดูตอนนี้อากาศกำลังดีเลย
อ่า
นะฮะเออแล้วทำไมเขาถึงต้องต้องเป็นจักรยานฮะเนี่ย
แต่ก่อนอื่น
ก็ที่นี่แบบว่าไม่ใช่รถยนต์ไม่ใช่มอไซค์อะไรเงี้ยแบบเป็นแบบมหาลัย
อืม
green แบบ green campus อะไรเงี้ยเออ
กินแคมปัสคือ
ใช่แบบลดโลกร้อนไงแบบว่าใช้จักรยานดีกว่าอะไรเงี้ยเออ
อ๋อ รักโลกนะ
อืม
อ่า
งั้นเราเดี๋ยวปั่นคนที่นี่เขาเรียกว่าจัก
จักปั่นจัก
เราปั่นจัก
เออ
ปั่นจักกัน
กันเลยว่ะ
ไปพี่
ไปครับไป
ไปเถอะ
นำเลย
เลยครับไป
ไป
ไปเจมส์
เลย
ไปเว้ย
โอเคครับแล้วตอนนี้เราก็มาถึงบ่อประวานกันแล้วที่เขาล่ำลือกันว่าเป็นบ่อประวานเออแล้วทำไมเขาถึงต้องเรียกว่าบ่อประวานนะพี่อืม
นะจริงๆแล้วชื่อทางการเนี่ยชื่อว่าสระสินพิลม
สสินพิลม
อืม
อืมใช่แล้วแบบประวันเนี่ยมันมีหลายเรื่องเล่ามากเลยอะแล้วแต่แบบแล้วแต่แบบแต่ละคณะมันก็จะเล่าไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยครับแต่
สะสิน
อืม
อืม
ที่คณะเราได้มาเนี่ยตอนรับน้องเนี่ยเขาก็บอกว่าไอ้นะหลอกว่าเนี่ยมีบอกประวานจริงๆอยู่อะไรเงี้ยเออใครเห็นได้เกรดเอ
อืม ใครเห็นน่ะ จะได้เอ
อ
เออื
มวาน
อะไรอย่างงี้
มัน
รอแสนนานไม่เห็นเลย
เออนั่งรอไปเถอะ
เคยเคยเห็นมีใครเห็นไหม
ไม่เคยได้เอเลย
ไม่มีเลย
ไอคนเล่าไม่เท่าไหร่คนฟังนี่
เออ
บ้าเหรอ
ก็มันเออมาส่องประวานกันนะ
เออครับ
เออแต่อากาศดีนะที่นี่แบบ
อืมถ้าแต่ มันมันก็สวยจริงๆครับ
สวยอากาศดี
อ่า
แต่ที่นี่ก็แบบทำหลายๆอย่างได้ทำกิจกรรมกิจกรรมก็ส่วนใหญ่หลักๆก็จะเป็นลอย
ฮะ
วันลอยกระทง
กระทง เอ่อแล้วลอยกระทงแบบได้มาลอยกระทงที่นี่กันอะไรอย่างเงี้ย
มีงานลอยกระทง
อืม
ใช่ครับจัดเวทงเวทีที่นี่อะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็แบบถ้าเป็นวิชาเรียนเนี่ยก็จะได้แบบพายเรือแคนู
ได้เรียนด้วย
อุ้ยมีเรียนเรือแคนูด้วยเหรอ
โอ้ ใช่พายเรือแคนูที่
ในสระเนี่ย
ไฮโซ
นี่ใช่ฝึกพายที่นี่เลยเป็นวิชาเรียนหนึ่งวิชาเลย
นะ
เนี่ยบรรยากาศดีสำหรับส่วนใหญ่
อากาศดีเนาะ
ตอนช่วงเช้าๆอย่างเงี้ยแบบนักศึกษาก็แบบถ้าไม่มีเรียนอย่างเงี้ยหกโมงก็จะออกมาวิ่งจ็อกกิ้งแล้วแบบ
มาวิ่ง อ่ะ
อืม
มี
ตอนเย็นก็มีเออแล้วก็แบบมีพวกเครื่องเล่นเออเครื่อง
เอ่ อ ออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ย
ทำแอโรบิก
ออกกำลังกายแอโรบิก
ฟิตเนสได้
โอ้ยอย่างนี้มันเป็นนักกล้ามได้เลย
อ่าใช่
นะ
อากาศดีจริงๆตรงนี้เราแยกย้ายกันไปสู่อากาศแล้วเดี๋ยว
ได้ครับ
แล้วเดี๋ยวเราไปดูหอพักก่อนต่อดีกว่าที่ใครเขาชอบพูดหอพักไม่ดีอยู่ไม่อะไรไม่จริง
สูดอากาศ
ใช่ที่นี่แบบ
ไปดูเลย
จริงไม่จริงไม่รู้เดี๋ยวพาไปดูดีกว่า
ไม่รู้เออ
เออ
นะ
ไปดูดีกว่า
ใช่เดี๋ยวให้พี่ไข่ขิงพาไปดู โอเค
โอ้ยปลาติดไข่ค่ะฮะ
ชื่อโปรตีนไข่เออ
อืม โอเคงั้นเดี๋ยวเราแยกย้ายนะมาเจอตรงนี้นะ
อ่ะ
โอเค
โอเค
ได้เลยครับ
สู่อากาศไป
ไป
ไป
เอา
เอาเดินไปใช่ไหมเนี่ย
จะขับรถชนทำไมหรอ
ไปนั่งรถไป
อ๋อ
ไอ้เจมส์ตามมา
อืม
โอ้ยเยี่ยมเลยนะ
ใช่ปะแบบเยอะแยะอะไรมีหลายห้องที่เนี่ย
อืม
อ๋อ
เรานี้ลมเย็น
ใช่แล้วครับ
โอ้ยนี่ลมลมเย็นอ่ะ
ใช่อากาศดีบอกที่นี่อากาศดีมาก
นานๆทีได้บุกหอหญิงเนี่ย
แต่ว่าแต่คือวันเนี้ยที่พามาต้องบอกไว้ก่อนนะ ขออนุญาตแล้วเป็นกรณีพิเศษ
ใช่
เป็นการถ่ายทำ
ห้ามแอบขึ้นนะรู้ไหม
เออ
แล้วก็อยากให้เล่าหน่อยว่าชีวิตการเป็นอยู่ของเด็กหอที่นี่เป็นไง
อ่ะ
อืม
เอาหอยิงก่อนไหมหอยิงก่อนเป็นยังไงอะไรเงี้ย
อ่ะ ก็บอกก่อนดีกว่าว่าหอที่นี่นะมีหอชายแล้วก็หอหญิง อ่ะ
ใช่
แต่ก็อันนี้อันนี้ก็คือหอห้าหอหกเป็นหอใหม่ซึ่งแบบอันนี้เป็นหอที่นักศึกษาใหม่ปีหนึ่งอาจจะอยู่กันที่นี่ส่วนชีวิตความเป็นอยู่ของเด็กหอนะก็ ก็อย่างที่เห็นว่าเมื่อกี้เดินขึ้นมาเราก็จะเจอห้องอ่านหนังสือห้องทำกิจกรรมใช่ไหมชีวิตความเป็นอยู่ก็อ่ะที่นี่มันไม่เหมือนที่อื่นตรงที่ว่าตอนกลางคืนนะเราก็จะแบบช่วงสอบก็อ่ะเปิดติวแล้วก็ห้องกิจกรรมใช่ไหมอ่ะซ้อมเต้นทำนู่นทำนี่
อืม กิจกรรมแบบคณะเรามันค่อนข้างเยอะด้วยอะไรเงี้ยใช่อะไรเงี้ย
มันเยอะอ่ะ เออคือคือแบบเด็กที่นี่อ่ะอันที่นี่คือหอปิดห้าทุ่มใช่ไหมล่ะเราก็จะทำทุกทำกิจกรรมกันบนหอเพราะว่าส่วนใหญ่รุ่นพี่กับรุ่นน้องก็จะอยู่หอเดียวกันเนี่ยมันมีทางเชื่อมสองหอ
คือห้องห้องหนึ่งนี่นอนกันกี่กี่คน
ใช่ จะ
ก็
สี่สี่
สี่คน
สี่คนเป็น roommate เรานี่คือมายังไงเลือกเองหรือว่าอะไร
ก็คือปีปีแรกก็คือเขาจะจัดให้เราก่อนใช่ไหมคือเหมือนกับเราไม่รู้ว่าใครมายังไงเป็นยังไงก็แบบก็จัด
แบบ ไม่รู้จักกัน
แรนดอมแรนดอมอะไรเงี้ยเออ
ใช่เขาก็จัดให้เราก่อนใช่ไหมแต่แบบพอเทอมสองเงี้ยเราก็เลือกได้เออเนี่ยคนนี้เพื่อนเรานะเราอยากยื่นชื่อไปเลือกได้
อ๋อ
เออแล้วมันเป็นสังคมที่ค่อนข้างที่แบบว่าอยู่ด้วยกันเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็บางห้องเนี้ยก็แบบอย่างปีเนี้ยน้องปีหนึ่งล่าสุดก็นี่เลย
ไง
รวมห้องห้องหนึ่งเป็นห้องคอมอีกห้องหนึ่งนอนด้วยกันแปดคน อยู่ด้วยกันแปดคนนอนเตียงเดียวกันเลยแปดคนอีกห้องหนึ่งเป็นไว้ที่ทำคอมทำงานทำกิจกรรมไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ขนาดไม่มีปัญหา
รวม
เออ
รวมกันได้เลยห้อง
อืม
ใช่รวมได้แล้วแต่เราแบบแล้วแต่เราจะจัดสรรกันว่าทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าขอให้ไม่ผิดกฎของมหาลัยแล้วก็ไม่แบบ
ห้อง
ไม่สร้างปัญหาวุ่นวายอะไรอย่างเงี้ยอืม
คือมันไม่เราเราเน้นความอบอุ่นอยู่ที่นี่ใช่ไหม
อบอุ่น
ใช่เพราะว่า
แบบ
แดดก็ร้อนใช้ได้
คืออยู่แล้วมีความสุขนะคือแบบเห็นอย่างเงี้ยคือมันก็ใหญ่ใหญ่พอดีสำหรับพวกเราไม่
อ่าใช่
อื
ต้องเยอะเกินไม่ต้องน้อยเกิน
ม อืม
เราอยู่แบบมีความสุขมีทุกอย่าง
ฮะ
ใช่
อ่าอันนี้ก็เป็นหอหญิงนะก็อยู่กันสี่คนแล้วก็จะมีน่ะเตียงสองชั้นตู้โต๊ะครบแล้วก็อ่าห้องน้ำมีห้องส้วมอ๋อห้องน้ำแยกกันใช่แล้วก็มีระเบียงหลังห้องไว้สำหรับตากผ้า
อืม ครับ อ๋อแยกกัน
โอ้โห
อืมอากาศปลอดโปร่ง
perfect
ใช่ก็ดู
ครบหมดเลย
ดูสี่คนแต่อยู่ไม่แออัดมันดูอบอุ่นด้วยซ้ำความจริง
อืม ตอนแรกนึกว่าจะร้อนนะแต่ไม่ร้อนเลยมันอยู่ตรงนี้ก็เย็นดี
ใช่ อืม
ก็ประมาณนี้พอเดี๋ยวจะ
อันประมาณนี้นะ
เดี๋ยวจะ
อืมเดี๋ยวจะไปรบกวนเขาไม่ดี
เอออ่ะ
อ่า
ไปงั้นเราไปแล้วดีกว่า
โอเค อ่าขอบคุณค่ะ
ใช่แต่ติดต่อหลังไมค์ได้
ขอบคุณค่ะ
ครับก็วันนี้นะฮะ เราได้รู้ข้อมูลเกี่ยวกับศิลปากรที่เพชรบุรี
อืม
เยอะมากเลยนะครับต้องขอบคุณพี่สองคนนี้มากนะครับไม่งั้น
มาก
ไม่เป็นไร
เราก็
ขอบคุณ
ครับ
ต้องมาเดินเอ๋อแน่ครับถ้าไม่มีพี่สองคนนี้
ครับ
ใช่
อืม
ทีนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าผมอยากจะอยู่ที่นี่สักคืนแล้วนะแต่ว่าทีเนี้ยเราจะนอนหอนี้ไม่ได้ไง
อ่า
เห็นนะ
หอนี้เป็นหอผู้หญิง
ใช่
เพราะฉะนั้นเราต้องให้พี่ทรงไหม
ทำไงอ่ะ อ่ะ
ใช่
ช่วยหาที่นอนให้เราหน่อยครับ
ครับ
ได้ก็มีหอหนึ่งอยู่เหมือนกันก็คือเปิดเหมือนกันหอหนึ่งอะไรเงี้ยเป็นหอชายล้วน
อ๋อโอเค
อืมอยู่ได้
อ่าใช่ใช่
อย่างนี้เรานอนได้แล้ว
ได้สบายคืนนี้
นอนได้
โอเค
ไปมีห้องวางอยู่
เอาละ
อ่ะ
โอเคงั้นก็เราก็ส่งพี่โปรตีนไข่
ก็เดี๋ยวส่งพี่ โอเค
ขึ้นไปนอน
อ่า
ขอบคุณพี่โปรตีนไข่อีกรอบครับผม
ขอบคุณ
สวัสดีค่ะ
คุณคร
ครับ
สวัสดีค่ะ
ับ
ครับอ่ะบ๊ายบาย
ฝันดีนะ
บ๊ายบายครับ
อ้ายขอบคุณครับ
ได้ครับ
ฝันดี
ไปครับไปงั้นเราไป
มา
อ่ะเราไป
กันดีกว่า
โอเคครับไป
ไปเลยไหมอ่ะ
มีทรงหมายนำไป
นอน เป็นไง
สบายมากเมื่อคืน
มันเยี่ยมนะที่นี่นะ
หลับเป็นตายเลย
โอ้โห ตื่นมานี่อากาศบริสุทธิ์ของจริงเลย
สูดเข้าไปโอ้ย
คือนึกว่าคิดว่านอนที่นี่มันจะร้อนนะแบบ
สดชื่น ไม่ร้อนนะ ไม่ร้อนเลยอ่ะ
มันต่างจังหวัดอ่ะ
เออ
ร้อนแน่เลย มันหักมุมหมดเลยตื่นมาอากาศดีนอนหลับสบาย
เอออากาศดี
อะไรวะ
ใช่ ไงครับ
ตื่นไม่ปลุกกันเลยสองคนปล่อยนอนอยู่ข้างบนโอ้โห
เป็นไง
เรียกแล้ว
ถ้าจะ
แล้วตอนแรกจะไม่อยากมา
ใช่ใช่
เป็นไง
แต่อากาศอากาศดีจริงๆ
หลับสบายสนิทฝันดีโคตรโคตรเออ
สบายโคตรโคตร โคตรโคตรเลย
ก็เลย
พี่ทรงสมัยเนี่ยเขาบอกให้เราไปอีกที่หนึ่ง
อืม มีอีกที่หนึ่งเหรอ
ยังมีอีกที่หนึ่งที่ถ้ามาที่นี่เราต้องไปดูหน่อย
อ่าที่ไหนอ่ะ
หอสมุด
อืม
ก็มันก็ที่ไหนก็มี
หอสมุดของที่นี่
อ๋อหอสมุดที่เมื่อ
เปล่า
นั่นน่ะดิ
วานพี่เขาบอกว่ามีไอ้ลงลงลงฉายหนังอะไรนั่นด้วยนะ
อ่ามีโรงฉายหนังอยู่ข้างใน
อ๋อโอ้โห
อืมแสดงว่า
น่าดูนะ
เออ
งี้เด็กนิเทศที่มาเรียนที่นี่นี่สบายนะมีโรง
ใช้ได้ สบาย
มีโรงฉายหนังอยู่ในมอเนี่ย
ใช่
ใช่
แต่ถ้าไม่เห็นเนี่ยมันก็ไม่รู้นะมันจะมันจะเจ๋งอย่างที่เขาพูดหรือเปล่า
เออเหมือนมาไม่ถึงนะไหนๆก็มาเออ เดี๋ยว
ต้องไปดูนะ
ต้องไปดูดีกว่า
เออเดี๋ยวอาบน้ำอะไรเก็บของแล้วเดี๋ยวไปดู
อ่า
เออ
เดี๋ยวพาน้องๆไป
ได้
ขั้นแรกไป
ดู
อ่า
อาบน้ำก่อน
ไปอาบน้ำ
ยอง
เดี๋ยวไปอาบน้ำ
แปรงฟัน
แปรงฟันด้วยฮะ
แปรงฟันดิ
ใช้ได้เลยนะ
ปากเหม็นเลย
ไปได้เลยตอนเนี้ย
ไป
โอเคเดี๋ยวเจอกัน
วิ่งไป
วิ่งดิเอาไปไป ไปไปควบไป
โอเคเราก็มาอยู่ที่หอสมุดของมหาวิทยาลัยศิลปากรวิทยาเขตเพชรบุรี
ครับ
อืม
ครับ
เป็นไง
อลังการ
ใหญ่โต
คือมันครบครันอ่ะ ดูแล้วมันเหมือนหอสมุดที่ทั่วไปนะ
ใช่ มันเหมือน
ในร้านหนังสือใหญ่ๆอะไรอย่างนี้เลย
เออ เออ ใช่มีมีหนังสือเยอะนะจำจำนวนเยอะแล้วนอกจากเยอะแล้วยังหลากหลายประเภท
อืม
ใช่
มีให้เลือกอ่านได้เลยแล้วถ้าไม่ว่าจะเป็นแบบว่าจะหาข้อมูลไปทำงาน
อืม
ก็มีหนังสือเชิงวิชาการให้อ่านได้หรือว่าจะเป็นแบบอยากจะพักผ่อนเบาสมองอะไรเงี้ยก็มามีอ่านเล่นก็ได้ อ่า
ที่สำคัญเนี่ยระบบการยืมของที่นี่นะ
เออ
คือไม่ใช่แค่หนังสืออย่างเดียว
อ่า
โปรแกรม Computer ใช้ในการเรียนในคณะใช้ในการ
อ๋อ
อ๋อ
ศึกษามีให้ยืมหมด
นอกนอกจากนอกจากที่นี่จะมี
เยี่ยม
หนังสือนะในในมหาหอสมุดแห่งนี้นะตรงเนี้ยที่เห็นเนี่ยแค่หนึ่งส่วนสี่ของ
อ๋อ
ของหอสมุดจริงๆนะ
ใช่
ยังมีข้างบนอีกใช่ไหม
แค่ มีข้างบนอีก
อือหือ
ข้างบนนี่ข้างบน
เพียบ
ข้างบนใหญ่กว่าตรงนี้
นี่รับรอง
ใหญ่ มี coffee shop
ครับ
นะอยู่ในหอสมุดเลยเข้ามากินได้เลย
ครับ ต้อง
มีแกลเลอรี่ข้างบนอยู่ข้างบนชั้นบนเออ
แกลลี่ใช่ โชว์ผลงานนักศึกษา
ใช่โชว์ผลงานอยู่ แล้วที่สำคัญที่นี่ไฮไลท์
ฮะ
ไฮไลท์มี โรงหนังไง
โรงหนัง
อ๋อโรงหนังฉบับ
มีเออมีโรงหนังที่อยู่ในห้องสมุดเลย
ย่อส่วน เข้าไปดูแล้วเมื่อกี้ไม่ธรรมดา
เป็นไง เออแล้วนี่น้องที่สำคัญคือน้องหลายคนยังสงสัยเรื่องหลักสูตรว่าแบบเอ้ยเรามาเรียนที่นี่เราจะเรียนเหมือนเดิมไหม
ฮะ
อืม
อาจารย์เหมือนเดิมไหมอะไรอย่างเงี้ย
ต้อง
รับประกันครับว่าเรียนเหมือนเดิม อ่ะวิทยากรอาจารย์ที่มาสอนเนี่ยเหมือนเดิมทุกอย่าง
อืม อืม
ที่เหมือนที่เคยสอนเราแหละ
อืม
อ่าเหมือนรุ่นพี่ที่ผ่านมา
อ่าเรียนเหมือนเดิมประสิทธิภาพเราได้เท่าเดิม
อ่า
แล้วก็สำหรับน้องที่ห่วงเรื่องรุ่นพี่นะครับ
อืม
อันนี้ไม่ต้องห่วงเพราะว่ายังไงก็ มหาลัยก็คือมหาลัยเรายังมีเรื่องสายรหัสอยู่
ถูกต้อง
โอ้ใช่มีรหัส
พี่น้องสายรหัส อันนี้ต้องมีอยู่แล้ว
ต้อง
เออ
ไหนจะที่สำคัญเลยนะ มันทิ้งกันไม่ได้เนื่องจากกิจกรรมทุกอย่างของเรายังเหมือนเดิม
เออ
ถูกต้อง
เหมือนเดิมใช่ไหม
กิจกรรมรับน้องอะไรอย่างนี้พี่ยังมาเจอน้องปกติ
คือน้องๆอาจแบบ กลัวว่าที่นี่มันจะแบบอยู่ไม่ได้มันจะอะไรเงี้ย
เออ เราพาไปดูมาแล้วไง
คือ คือพี่เพิ่งเคยมาครั้งแรกเหมือนน้องฮะแล้วก็ที่สำคัญมากแบบ
ใช่
ประทับใจมากพูดจริง คือไม่เคยมาเหมือนกันพี่ก็พวกพวกเราก็เรียนที่บางรักใช่ไหม
ใช่ เราไม่เคยเห็นที่นี่
เออตั้งแต่มาที่นี่ก็การเดินทางก็ความจริงก็ ไม่ได้ลำบากอะไรเลย
ไม่ลำบากเลย
นั่งรถตู้ละห้าสิบ
อืมแป๊บเดียว
ใช่ไหมแล้วก็มา สองชั่วโมงเท่านั้นแหละถึง
สองชั่วโมงกว่า
ส่งถึงหน้ามหาลัย
ปึ๊บ ส่งถึงหน้ามหาลัยเลย
ๆเออ
เราเราเข้ามาก็จะมีจักรยานปั่น
มีปั่นจักร
ปั่นจักกันเข้าไปข้างในโอ้โหและที่อยู่ที่กินก็
อืม
คือมันธรรมชาติมากอะครับ
เออ
ครับ
เมื่อวานที่คุยกับพี่ทรงสมัยกับพี่โปรตีนไข่ก็บอกมีเยอะไงที่กิน
ฮะ ใช่ครับ
โอ้มีไม่ต้องห่วงเรื่องอาหารการกิน
ใช่ครับแล้ว
เราเรา
ไลฟ์สไตล์เราก็คือมันเราเราอยู่กันแบบเขาเรียกอะไรแบบพี่น้องจริงอยู่แบบพี่น้องอยู่แบบมิตรภาพคือเพื่อนจริงๆอ่ะ
เออ
สุดยอด
เออนึกถึงเรื่องหอใช่ไหม
ใช่ครับ
เออ
มันคือทุกคนอยู่หอเดียวกันแล้ว
เออ
น้องคิดดูแค่มีบอลเตะครั้งหนึ่งหอแตกอะ
เออ
แล้วโอ้โห คือพี่ฟังแล้วพี่ยังอยาก
โหทุกคนต้องมารวมห้องเดียวกัน
พี่ยังอยากมาดูด้วยอะแบบ
ใช่ไหม น้องๆผู้หญิงมันมีติวมีอะไรเงี้ยก็ไปคลุกกันอยู่ห้องเดียวกันเออน่าอยู่นะน่าสนุกมากเลย
เออ ใช่ น่าสนุกมากจริงๆ
ใช่
แล้วก็คือน้องสังเกตว่าที่นี่มีเพชรบุรีไง
อ่าอ่าอ่า
อ่าใกล้หัวหิน
อ่าทะเล
เอ้ ยเอ้ย
โอ้โห
ทะเลเออ
สอบเสร็จก็ไปเลย
ไปเลยสอบ
โดดน้ำ
ใกล้ๆแค่นี้
เสร็จ
โดดน้ำ
ซองแซงไปเลย
สองแซงไป
โดดน้ำได้
ไม่ถึงชั่วโมงนะแป๊บเดียว
แป๊บเดียว
ใช่ครับ แล้วก็
นี่นะครับมหาวิทยาลัยศิลปากรวิทยาเขตสารสนเทศเพชรบุรี
ใช่
อืม
ก็ยินดีต้อนรับน้องๆที่จะเข้ามาเรียนใหม่ทุกคนนะครับ
ครับ
โอเคก็วันนี้ก็ต้องกลับกันแล้ว
นะ
นะได้เวลากลับโอเคก็สวัสดีครับ
โอเค ก็ สวัสดี สวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
ครับ
ครับ กลับแล้วเหรอ
กลับเลย
กลับต้องกลับ
อยากอยู่อะ
เอาถือไปด้วย